ครับตอนนี้ก็อยู่บ่อสามเจ็ดนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังติ๊กยิงปลาทุกท่านนะครับ นะครับเช้าเช้าครับ พูดนะพูดนะ มันต้องใส่พลาสเตอร์แล้วเจ็บมือแต่เมื่อวานแล้ว
ปีหน้าก่อนเดี๋ยวจะปลาแปลกๆก็ปล่อย
นั่นน่ะหัวยังไงนะ
ปลาเท่านั้นน่ะ ใหญ่ๆมันจะตายง่าย โอ้ยน่าจะทำทำเค็มได้แล้วเล่นน้ำ บึ๊บเลยเนี่ย
เรียบร้อย
แล้วพอแล้วปลาจีนพวกนี้เวลาน้ำมันกลับมันลอยหมดนะ ลอยมืดเลย ปลามันอ้วน เดี๋ยวว่าเข้าก็แดดออก ตัวไหนมันเทียมดีเข้าคัง
โอ้ก็ได้รถมายืนอย่างเขา
อืมเมื่อวานขึ้นเยอะ ว่าปลาแทบหมดแล้ว
เรียบร้อย ถือปืนมาในป่าร้อยเพียงเลย เก็บไปก่อน สะสม ครับ โอ้ขาหัว ไก่ยิ่งมาถือไก่ยิ่งถือ โอเคครับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่น้ำตัวใหญ่ตัวนี้
ทำนี่กำลังเพลียออกถอดดีๆเลยนี่ตากดีๆเลย
โอ้ถึงอีหลี
เรียบร้อย
คุณอาจตัวนึงตัวใหญ่ตัวนี้เลยกัน มา จากกระติกนี่คือยิงแม่นใช่ไหม
<laughs> สนใจ <laughs> สนใจเข้าไปในเพจผมเลยครับ เสี่ยแม็กหนังติ๊กยิงปลา
ถ้าคนถ้าคนบ่เคยฝึกเคยยิงนี่มามันต้องฝึกด่วนบ่ก็สิมีความแม่น
ฝึกคือกันครับ
แม่นบ่ต้อง
ครับ
เอารถกับรถที่เป็นทรงคล้ายกับข้าว
ลูกปลาพันปลา <laughs> โอ้คุณอ่ะ โอ้ <laughs> โอ้ยอยู่ถือเลย ลงตัวอีกน้อยหนึ่งนี่ ปักปักก็เลย ใส่สายเบอร์สองอยู่ อืม
ไอ้กาน้ำบินบินมาไกลๆยิงกาน้ำเนี่ย
อืม เฮ้ย เฮ้ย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  <laughs> ตั้งกล้องว่าท่านเลย
เรียบร้อย ว้าคือยิงง่ายแต่ว่า ง่ายก็ปืนหลายท่าน
ง่ายกว่าไวกว่าครับยิ่งมาถือยิ่งมาถือแก่ตัวไวกว่า
มึงบ่ได้รอดนี่เลยยิงคือน้ำเมียนนี่เราเตี้ย
ยิ่งมาถือแก่ตัว
นี่ไง
นี่แม่เนี่ยตัวบักนี่แม่ โอ้ย
นี่ครับนี่กำลังงามเลย
สมีคืออยู่นี่ครับ
โอ้ยมันพอใส่บ่ล่ะ
อืมมึงเรียบร้อยหงายท้อง ครับ อืมเรียบร้อย โอ้เสยอยู่นี่แห้งดีเลย ครับให้อยู่ครับใส่นี่ โดนนะครับ ใส่เล็กครับ <laughs> ระยะเผาขน หน่อยโพดนี่ แต่ว่าทอดหยาดกันกินด้วยล่ะวัน <laughs> โอ้ยในนางยิ่งเอาวะนี่ <laughs> เป็นยังไง ครับล่ะ
โอ้ มือยิงทันกินเขาวะนี่
<laughs>
คือว่าอะไร
เดี๋ยวครับ
โอ้ได้ด้วยนี่
อืมมึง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  อืม